สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ AwakeNing Love Tarot นะคะสำหรับคลิปนี้มาดู random ความรักกันค่ะ มาดูกันดีกว่าว่า random เอ่อเรื่องราวความรักในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวอะไรยังไงนะ เรื่องราวความรักในวันนี้เป็นเรื่องราวอะไร Free yourself Give your relationship a chance Express your love เรื่องราวนี้นะคะ มองว่า เหมือนเป็นเรื่องราวของใครคนหนึ่งที่อยากจะบอกรักบอกความรู้สึกกับอีกคนหนึ่ง มันเป็นเรื่องราวของใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้อะ มีการเขาเรียกว่าเหมือนกดเก็บตัวเอง กดเก็บความรู้สึกตัวเอง พยายามควบคุมตัวเองที่จะไม่ทำอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ หรือควบคุมตัวเองที่จะไม่บอกไม่พูด หรือไม่บอกรักไม่แสดงออกถึงความรู้สึกรัก หรือความรู้สึกดีๆนะคะ มองว่าพลังงานแรกนะ อาจจะเป็นเรื่องราวของใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ที่อ่ะคุณอาจจะแบบรู้จักกันอยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะยังไม่เคยบอกรักบอกชอบกันจริงจัง ทั้งๆที่ในใจเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่มากมายเลย อืม ก็ยังไม่จำกัดแล้วกันนะคะ ว่าจะเป็นสถานะไหนนะ แต่มองว่าเหมือนเป็นสถานการณ์ที่ เอ่อ อ่ะ คนใดคนหนึ่งอยากบอกความรู้สึก อยากบอกความในใจที่ผ่านมาพยายามกักเก็บกดเก็บควบคุมตัวเองอยู่ตลอดมา แต่จริงๆแล้วข้างในอ่ะมีความรู้สึกที่เยอะมากๆเลย อยากที่จะบอกรอวันที่จะระเบิดออกมาอะไรเงี้ย ขอดูเพิ่มเติมหน่อยว่าเป็นเรื่องราวแบบไหนนะคะ Yes ใช่อย่างที่ อย่างที่พูดไปหรือเปล่า Intimacy นะคะเนี่ยเป็นภาพเดียวกันเลย Gambling มันใช่เหมือนกับความสัมพันธ์เนี้ยที่ผ่านมาหรือก่อนหน้าเนี้ยมันเป็นอะไรที่คล้ายๆกับเล่นเกมไงเล่นเกมในที่นี้หมายความว่ามีรู้สึกแต่ไม่บอกความรู้สึกที่แท้จริงทำเป็นไม่สนใจแต่จริงๆแล้วอะเสพติด <chuckles> เสพติดกันมากแล้วก็อยากที่จะอยู่ใกล้ชิดอยากที่จะบอกความรู้สึกที่ลึกซึ้งขอหนึ่งใบมีการแอบมองแอบส่องกันนะคะมีการศึกษาแอบศึกษากันถ้าถ้าเกิดว่าส่องกันทางออนไลน์เงี้ยคนคนนี้นะหรือหรือเป็นคนที่มาเจอคลิปนี้ก็ไม่แน่ใจนะเอาเป็นว่าในความสัมพันธ์นี้มีคนที่แอบมองแอบส่องกันในโลกออนไลน์ในโปรไฟล์ออนไลน์แล้วก็ส่องละเอียดด้วยเหมือนทำ research เหมือนทำงานวิจัยกับอีกคนนึงเลยอะเออเหมือนทำงานวิจัยถ้าถ้าเป็นตัวคนที่มาเจอคลิปนี้คุณเป็นคนส่องนะคุณส่องละเอียดเหมือนกับศึกษาคนคนนั้นให้ถ่องแท้เลยผ่านการส่องเนี่ยเออหรืออาจจะเป็นพลังงานของอีกฝ่ายหนึ่งคนที่คุณนึกถึงก็ได้นะคะ แต่ลึกๆแล้วเหมือนคุณมีเซนส์อะไรบางอย่างที่รู้สึกว่า คุณกับเขาอีกคนหนึ่งเนี่ย เข้ากันได้ดีมากๆเลย เคมีตรงกันหลายอย่าง เออ เท่า อย่างน้อยอะ เท่าที่ได้คุยกัน เท่าที่ได้รู้จักกัน ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้บอกความรู้สึกหรือเปิดเผยอะไรบางอย่างอะนะ คุณรู้สึกว่ามันมี พาร์ท ที่ เอ่อ คุณเข้ากันได้ มันลื่นไหล หมายถึงเช่นบทสนทนามันลื่นไหล สัญญาณนี้เนี่ยมองว่า พลังงานเนี้ยที่ขึ้นมา หลังจากเนี้ยมันน่าจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น แล้วมันอาจจะเปลี่ยนแปลงเรื่องราวนี้ได้นะคะ อืม ดูเหมือนกับอะไรหลาย ๆ อย่างมันจะเข้าที่เข้าทางต่อจากนี้นะ อะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่า พลังงาน อืม พลังงานของคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ขอดูพลังงานของคนที่มาเจอคลิปนี้ พลังงานของทุกคนที่มาเจอคลิปนี้เป็นยังไง Six of Pentacles Five of Pentacles สองใบนี้นะบ่งบอกว่าพลังงานของคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เฝ้ารอการ take action เรื่องของการเปิดเผยความรู้สึก การเข้ามาในความสัมพันธ์ จากอีกฝ่ายหนึ่งนะ อาจจะเป็นคุณที่เป็นฝ่ายเฝ้ารอ หรือว่าจริงๆนะตอนนี้หรือบางคนอาจจะไม่รอแล้วก็ได้นะ แต่คือเคยเป็นคนที่เฝ้ารอ หรือว่าได้รับผลกระทบจากการที่พฤติกรรมของคนคนนี้เขาควบคุมตัวเองที่แบบไม่ปล่อยโฟลว์ไปกับสถานการณ์ของความสัมพันธ์น่ะ Six of Pentacles นะคะ ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ใจดีนะ ใจดีชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ หรือมีผู้คนมาแบบขอความช่วยเหลือ ขอคำปรึกษา คุณเป็นคนใจดีมากๆเลยอะ จนบางพลังงานเนี่ย หรือในบางครั้งที่ผ่านมาเนี่ย เราใจดีหรือช่วยคนอื่นจนเราเดือดร้อน ในความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะเป็นคนที่เคยทุ่มเทมากกว่า แล้วพอที่เขา เขาคนเนี้ยพยายามควบคุมตัวเองไม่ได้ปล่อยโฟลว์ปล่อยใจหรือแบบเดินหน้าในความสัมพันธ์อย่างที่มันควรจะเป็นเนี่ย คุณเลยรู้สึกว่า คุณไม่ได้รับการที่แบบเติมเต็มหรือแบบความรักหรือการกระทำการ take action ในความสัมพันธ์เนี่ยที่เพียงพออะไรแบบเนี้ย จากเหตุการณ์เนี้ยมันทำให้คุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้หรือว่าเขาเรียกว่าเหมือนเอาตัวเองออกมา แล้วก็เยียวยาตัวเองนะคะ ฟื้นฟู energy ตัวเองกับความสัมพันธ์นี้นะ แบบจากตอนแรกที่คุณรู้สึกว่าเป็นฝ่ายรอหรือว่าถูกกระทำหรือแบบเป็นฝ่ายที่ทำงานในความสัมพันธ์มากกว่าเงี้ย คือคุณเอาตัวเองออกมา แล้วก็เหมือนอยู่เคียงข้างตัวเอง หรืออยู่เคียงข้างกับคนอื่นๆที่เขาพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณอะไรแบบนี้ เนี่ยมันเป็นภาพของการที่เหมือนคุณน่ะผ่านการเยียวยาตัวเองมานะคะ คุณเรียนรู้ที่จะให้อย่างสมดุล อืม ไม่ว่า อ่า ในช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะมีตัวเลือกใหม่ มีคนคุยใหม่ ถัด ถัดจากคน คนนี้นะที่กล่าวถึงตอนแรกนะ มันทำให้คุณได้เรียนรู้ว่าการที่แบบทุ่มเทหรือทำงานในความสัมพันธ์เนี่ยคุณได้เรียนรู้ที่จะบาลันซ์ที่จะไม่ ไม่ ไม่ทำงานหนักหรือทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียว อืม เหมือนคุณเรียนรู้ที่จะปกป้องหัวใจของตัวเองนะคะ ขอดูพลังงานของอีกฝ่ายหนึ่งที่ไพ่พูดถึงนะว่าเขาเป็นใครนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งในพลังงานนี้เขาเป็นใคร The Moon นะ เป็นคนที่ ลึกลับซับซ้อน เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกถึงความรู้สึกอะ ชอบเก็บความรู้สึก แต่เป็นคนอ่อนไหวหวั่นไหวง่ายนะ หรือเป็นคนรักง่ายแต่ว่าไม่แสดงออกก็ได้ หรือแบบกับพลังงานเนี้ยค่ะ เขาคนเนี้ยอาจจะรู้สึกกับคุณเร็ว รู้สึกเหมือนหลงรัก ตกหลุมรักคุณอย่างรวดเร็ว แต่เขาเลือกที่จะไม่แสดงออก แต่คุณอาจจะรับรู้ได้ถึงความรู้สึกนะ คนคนนี้เป็นใคร หนึ่ง ดาบ ขยาย หนึ่ง ดาบนะคะ คนคนนี้ มันรู้สึกว่า คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มักจะมีอุปสรรคกับการเปิดเผยความรู้สึกตัวเอง แล้วก็มองว่า ตัวตนคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มีความโดดเด่น อยู่ในแสงไฟได้ บางพลังงานนะคะ แต่ก็มีแง่มุมส่วนตัว มีโลกส่วนตัว อ่า เป็นคนที่ภายนอกอาจจะเป็นคนดูดี มีผู้คนชื่นชมชื่นชอบนะ เป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนฉลาด แล้วก็ไม่เปิด ไม่เปิดตัวเองมาก หรือไม่เปิดใจง่าย ๆ เขาอาจจะเป็นคนที่มีคนสนใจหรือคนพยายามเข้าหาเขาเยอะนะคะ ถ้ามองในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์นะ เขาอาจจะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ เป็นที่ชื่นชอบ หรือเป็นแบบ อ่า มีผู้คนสนใจเข้าหาเขาเยอะ แต่เขาไม่เลือกใครง่าย ๆ ไม่เปิดโอกาสเปิดใจให้กับใครง่าย ๆ เขาอาจจะชอบที่จะทำงานมากกว่า อืม แล้วถ้าอยากจะบอกอะไรกับเรื่องราวนี้นะคะ เรื่องราวนี้จะเป็นยังไงต่อไป เรื่องราวนี้จะเป็นยังไงต่อไป หลังจากนี้ แปด ไม้ Eight of Wands The High Priestess Justice Strength เรื่องราวนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ มีแนวโน้มพลังงานของการสื่อสารเกิดขึ้นนะ โอเค ที่เรื่องขึ้นมาตรงนี้เนี่ย มองว่ามีแนวโน้มของการสื่อสารจากคนคนนี้ คนที่คุณรู้สึกผูกพัน หรือว่ารู้สึกเคมีเข้ากันตั้งแต่แรก อะไรหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าเขาอาจจะเลือกที่จะ อาจจะเป็นเขาหรือคุณก็ตามอะค่ะ เลือกที่จะห่างหายกันไป หรืออยู่ ๆ ก็หายไปนะ หรือมีปัญหาในเรื่องของการแบบ เอ่อ ไม่บอกความรู้สึกที่แท้จริง แล้วก็แบบผลักหายไป ตีกรอบตัว ให้กับตัวเอง ความสัมพันธ์มันเลยไม่มีการเดินหน้า หรือมันหยุดค้างไปนะคะ อาจจะมีการติดต่อสื่อสารจากคนคนนี้เข้ามา อืม จากที่ถ้าคุณเคยเป็นคนที่ทำงานในความสัมพันธ์มากกว่า หรือพยายามที่จะแบบคุยมากกว่า ทำความรู้จักมากกว่า แสดงถึงความ เขาเรียกว่า เอ่อ แสดงความที่แบบอยาก เหมือนอยากรู้จักเขาอะ มัน แล้วมันดูมากกว่า เขาคนเนี้ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากเนี้ยคือ คนคนนี้จะเข้ามา จะเข้าหา มีการติดต่อสื่อสารเข้ามา แล้วก็มองว่าจะต่อยอดจากความสัมพันธ์เนี้ยเป็นในทิศทางที่เขาอาจจะกลับเข้ามาทำงานในความสัมพันธ์มากขึ้น จะพยายามมากขึ้นนะคะ The High Priestess มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างนะ ที่คุณรู้สึกเกี่ยวกับคนคนนี้ หรืออาจจะเป็นเซนส์ของคุณว่า คุณอาจจะเซนส์ได้ว่า ที่ตอนนั้นน่ะ คุณรู้สึกว่าเขาคิดยังไง รู้สึกยังไงกับคุณน่ะ คุณจะได้รับรู้ถึงความจริงนั้น ว่าที่คุณคิดอะ intuition ของคุณน่ะ เซนส์ของคุณในตอนนั้นน่ะมันถูก อย่างเช่น ในตอนนั้นน่ะค่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่า เออ เราเคมีเข้ากันเนาะ เขาน่าจะคิดตรงกันกับเรา ใจตรงกัน หรือมองทิศทางเดียวกันในความสัมพันธ์ แต่มันกลับกลายเป็นว่าเหตุการณ์อะไรบางอย่างมันเกิดขึ้น แล้วคุณรู้สึกว่าแบบ อ้าว มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดเนาะ เหมือนเราคิดไปเองเลย อะไรแบบเนี้ย สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากเนี้ยค่ะ คือคุณจะได้รับข้อมูลข่าวสาร หรือได้รับรู้ความจริงอะไรบางอย่างที่เหมือน confirm เซนส์ของคุณที่คุณเคยรู้สึกเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ หรือเกี่ยวกับคนคนนี้ แล้วก็การติดต่อสื่อสารที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเข้ามาเนี่ย มันจะเปิดเผยความจริงที่เคยถูกเก็บซ่อนเอาไว้นะคะ ไม่ว่ามันจะเป็น เอ่อ เรื่องราวอะไรก็ตาม หรือว่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกที่แท้จริงก็ได้นะ ไพ่ Justice เนี่ย ในที่นี้มองว่าคุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้อย่างที่คุณต้องการ Justice is served นะคะ คือมันถึงเวลาแล้วอะที่คุณจะได้แบบ ได้ถูกการปฏิ อ่า ได้รับการปฏิบัติอย่างถูกต้องหรือคู่ควรกับคุณค่าในตัวตนของคุณ จากความสัมพันธ์นี้หรือจากคนคนนี้ อืม มองว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ กับคนที่อีกฝ่ายหนึ่งที่คลิปพูดถึงเนี่ย ต่อให้คุณเคยมีประเด็นกัน หรือเคยเป็นคนรักเก่ากันก็ตามเนี่ย แล้วจบกันไปแล้วอะ แล้วมันอาจจะเวลาผ่านไปจนคุณไม่ อ่า ไม่ได้จมอยู่กับความเศร้า ความเสียใจ หรือความทุกข์นั้นแล้วนะ เหมือนคุณแบบโอเค ปลดปล่อยตัวเองได้ แบบมีอิสระกับตัวเอง หรืออาจจะให้อภัยเรื่องราวเก่าๆ หรือให้อภัยคนคนนี้ไปแล้วก็ได้ คือมันเป็น energy ของการที่แบบ คือคุณไม่ได้ขังตัวเองอยู่กับความทุกข์อะ คุณปลอด ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากความรู้สึกที่เคยรู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดี รู้สึก ว่าเราอาจจะไม่ดีพอกับความสัมพันธ์นั้นหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ย คือคุณ คุณเยียวยาตัวเองมาจนหายแล้ว จนสุดทางแล้ว จนดีแล้วนะคะ ไม่ใช่พลังงานของคนที่ยังเจ็บช้ำอยู่นะ ใบถัดมานะคะ Strength เนี่ยมองว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้น หลังจากนี้คือการเข้ามาของคนคนนี้ การที่เมื่อก่อนน่ะเขาเคยพยายามควบคุมกดเก็บความรู้สึกตัวเอง หรือการกระทำของตัวเองที่มีต่อความสัมพันธ์นี้หรือมีต่อคุณน่ะ ในตอนนั้นน่ะเขาอาจจะมีอีโกหรือยึดติดเชื่อมั่นในความคิดอะไรของเขาอยู่อะ แต่ตอนเนี้ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากเนี้ยคือการเข้ามาของเขาอะ เขาจะมีการยอมลดอีโกลง หรือปรับลดลง เช่น ถ้าเขาเคยมีอีโกว่า ไม่ เขาจะไม่เป็นฝ่ายที่แบบพูดก่อนหรือแสดงออกไป เออ หรือเปิดรับความสัมพันธ์นี้นะคะ พาร์ต อดีตนะ แต่หลังจากนี้เขาอาจจะแบบปรับอีโกตรงนั้นลง เช่น โอเค ยอมแล้ว ยอมที่จะบอกแสดงความรู้สึกออกมาแล้ว ยอมที่จะบอกรักก่อนแล้วก็ได้ แล้วก็มองว่าการเข้ามาเนี้ยเป็นไปได้ว่าเขาจะเข้ามาแบบที่ทำตัวน่ารัก ๆ <chuckles> ทำตัวน่ารัก ทำตัวออดอ้อนนะคะ เปรียบเสมือนกับจากหน้าไพ่เนี่ยเป็นภาพคุณยายกับหลานเนาะที่หยอกล้อเล่นกัน อย่างอบอุ่นน่ะ เออ เนี่ยมันเป็นภาพของคนที่เคยมีอีโก มีความ proud ในตัวเองอะ แต่การเข้ามาหลังจากเนี้ยเขาจะลดอีโก ความ proud อะไรของตัวเองลงที่เคยเป็นน่ะนะคะ แล้วก็อาจจะแสดงตัวตนที่ในแง่ของความอบอุ่น ให้มากขึ้นนะ หรือเข้ามาในลักษณะแบบทำตัวน่ารักออดอ้อน อืม ทำตัวดี อะไรแบบนี้ แล้ว มันจะส่งผลยังไงกับความสัมพันธ์นี้ต่อไปนะคะ เหตุการณ์นี้นะ การเข้ามาของเขาคนนี้ หรือสิ่งที่เขาจะ take action เนี้ย มันจะส่งผลยังไงกับความสัมพันธ์ หรือกับคนที่มาเจอคลิปนี้ยังไงบ้าง Seven of Wands ต่อให้คุณสร้างรั้วตีกรอบป้องกันนะ เขาก็ อืม ครั้งเนี้ยดูว่าไม่ยอมแพ้ง่าย ๆ นะ อา เขาอาจจะแบบ ไป ไปรับรู้หรือคิดได้ว่า คุณน่ะมีความหมายกับเขา มีความหมาย มีคุณค่ากับเขา เขาไม่อยากที่จะเสียคุณไป หรือ ปล่อยให้คุณหลุดมือไป อยากที่จะพยายามเข้ามาหาคุณ เหมือนกับว่า อ่า เรื่องราวนี้อะค่ะ มันเคย มันจบหรือมันห่างหายกันไปแล้ว จนคุณแบบเยียวยาตัวเอง ฟื้นฟูตัวเองมาแล้ว ไม่รู้สึกเศร้าเสียใจหรือเจ็บช้ำกับเรื่องราวนี้แล้วนะ กับในอดีตเนี่ย แต่คุณก็มีการขีดเส้นให้กับตัวเองอะ อย่างที่บอกว่าคุณมีการเรียนรู้ที่จะให้และรับในความสัมพันธ์ที่สมดุลกันนะคะ ในระหว่างนี้นะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นการเข้ามาของเขาจะส่งผลยังไง คือ คือคุณอาจจะมีขอบเขตของตัวเองแล้ว คุณอาจจะไม่ได้ปิดกั้นเสียทีเดียว แต่มีการขีดเส้น เพื่อดูว่าเขามีความตั้งใจจริง ๆ ไหม อะไรแบบนี้นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคุณจะยืนหยัดในคุณค่าในตัวตนของตัวเอง แล้วให้เขาคนเนี้ย เขาเรียกอะไร ฝ่าฟันเข้ามาหรือแบบแสดงความตั้งใจที่จะต้องการเข้ามาในความสัมพันธ์นี้กับคุณอย่างจริงจังและจริงใจนะ นะคะ ผลที่จะเกิดขึ้นจากเหตุการณ์นี้การเข้ามาของเขา แน่นอนว่ามีเรื่องของการเรียนรู้กันและกันนะคะ มีการปรับจูนปรับความเข้าใจกัน มีการสื่อสารที่ชัดเจนแจ่มแจ้งนะ อะไรที่เคยปิดบังไม่เคยพูดนะคะ ซึ่งน่าจะมีเยอะเหมือนกันนะกับเรื่องราวนี้ มันจะมีการพูดนะคะ คุณจะได้รู้ได้เข้าใจชัดเจน แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันอาจจะเป็น confirm sense ที่คุณเคยคิด เคยรู้สึกเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้หรือกับคนคนนี้ อืม จะได้มีการปรับความเข้าใจกันในทุกแง่มุมนะคะ โอ้ หนึ่งถ้วย เกิดเป็นความรักได้เลย ความรักครั้งใหม่ อืม จะได้รู้จักรู้ใจได้ปรับความเข้าใจกันนะ ได้บอกความรู้สึกกันจริง ๆ แล้วทีเนี้ย อืม จากที่เมื่อก่อนไม่กล้าบอกไม่รู้ทำไม แล้วก็ไม่ยอมรับความรู้สึกตัวเอง แต่ตอนเนี้ยยอมทุกอย่างแล้ว <chuckles> นะคะ ก็มองว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ มีโอกาสเลยที่มันจะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะ มันเป็นความรู้สึกใหม่ ๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่เคยคุยกันมา หรือเคยจบกันไปก็ตามเนี่ย แต่มองว่าช่วงเวลาที่คุณห่างหายกันไปเนี่ย ต่างคนต่างได้เป็น มีการเรียนรู้เติบโต แบบเหมือนเติบโตมากขึ้น เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น mature มากขึ้นนะคะ แล้วก็ อ่า การกลับเข้ามาครั้งนี้เนี่ย ดูว่าเป็น energy ใหม่นะ เป็นตัวตนใหม่ เวอร์ชันใหม่ของทั้งสองฝ่ายเลย ตัวคุณที่มาเจอคลิปนี้นะคะ แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งด้วย แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่เหมือนเป็น energy ใหม่เลย สดใหม่เลย อืม แบบมันไม่ใช่การสานต่อจากจุดเดิมอะ เพราะว่าจุดเดิมมันน่าจะไม่ค่อย happy เท่าไรเนาะ เออ แต่มองว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่อะนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยคือการเริ่มต้นใหม่ของความรัก ความรักที่เปิดอกเปิดใจเปิดล้น อืม ไพ่อยากบอกอะไร กับคนที่มาเจอคลิปนี้ค่ะ ณ ตอนนี้ไพ่อยากบอกอะไร Garden สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับทุกคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ถ้าในช่วงที่ผ่านมาคุณได้เรียนรู้ได้เติบโตพัฒนาตัวเอง ได้ดูแลตัวเองมาดียังไง ขอให้คุณดูแลตัวเองให้ดีอย่างนั้นต่อไปนะคะ อืม เปรียบเสมือนว่าตัวคุณเองเป็นสวนดอกไม้อะ สวนดอกไม้ที่อุดมสมบูรณ์นะคะ มีดอกไม้สวยงามเยอะแยะเลยนะ ก็อยากให้คุณน่ะดูแลสวนของตัวเอง ก็คือตัวตนของตัวเองนะ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในก็ตามนะคะ ดูแลตัวเองให้ดี ให้อุดมสมบูรณ์จากภายใน ไม่รู้สึกขาดอยู่ได้ด้วยตัวเอง Sexuality ไพ่ใบนี้นะคะ พูดถึงการที่ เมื่อถึงเวลาที่มีการเข้ามาของคนคนนี้เนี่ย อยากให้คุณน่ะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะ Free yourself เพราะว่าเรื่องราวเนี้ยมันเหมือนกับที่ผ่านมา คุณไม่ได้ให้อิสระกับตัวเองนะคะ อาจจะทั้งคุณและเขาในความสัมพันธ์เนี้ยไม่ได้ให้อิสระกับตัวเองเพียงพอที่จะเปิดเผยความรู้สึก หรือเป็นตัวของตัวเอง และตรงเนี้ยไพ่ออกมาบอกว่าให้คุณ เขาเรียกว่าเหมือนปลดปล่อย ความปรารถนาหรือความต้องการที่แท้จริงของคุณน่ะ เออ พูดง่าย ๆ ว่าไม่เล่นเกมที่จะแบบไม่บอกความรู้สึกแล้วให้ทายกันเอาเอง อะไรแบบเนี้ยนะคะ ยกตัวอย่างนะ แล้วก็ปล่อยไปตาม โฟลว์ อ๋อ ไพ่ขึ้นมาตรงกับใบนี้เลยอะ ก็คือเหมือนกับปล่อยความรู้สึกให้มันเป็นไปตาม โฟลว์ ไปตามจังหวะของ ของเรื่องราวของสถานการณ์นะคะ อีกหนึ่งใบไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนที่มาเจอคลิปนี้ Reparenting yourself โอเค ไพ่ที่ออกมาทั้ง สาม ใบนะ เหมือนกับต่อให้คุณมาเจอคลิปนี้อะ แล้วก็ได้รับรู้ว่าสัญญาเนี่ย มันอาจจะมีใครคนหนึ่งคนนั้นเนี่ยกลับเข้ามา แต่สิ่งที่คุณจะทำ สิ่งที่ไพ่แนะนำเนี่ยค่ะ คือคุณไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ใช้ชีวิตของตัวเองให้ดีที่สุด ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ Reparenting yourself เนี่ยคือการที่แบบให้คุณดูแลตัวเองให้ดี ทะนุถนอมตัวเองให้ดีนะ จากหน้าไพ่เนี่ยเปรียบเสมือนกับแม่ดูแลลูกเหมือนไข่ในหินอะไรแบบนี้เลย ด้วยความรักทุกอย่างการเรียนรู้การเติบโตนะคะ ขอให้คุณดูแลตัวเองให้ดี treat ตัวเองให้ดี รักตัวเองให้มากที่สุด แล้วก็ดูแลตัวเองทั้งภายนอกภายในนะคะ อ่า มันคือการรักตัวเอง การที่คุณเติมเต็มตัวเองได้ แล้วพอคุณเติมเต็มตัวเองได้เนี่ยค่ะ คุณจะไม่รู้สึกขาด และเมื่อมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามหรือคนคนนี้ ที่เคยหายไปแล้วกลับเข้ามาเนี่ย คุณจะไม่รู้สึกขาด และจะวิ่งไล่ตามหรือไขว่คว้าหาความรักหรือหาใคร และเมื่อมันเกิดขึ้นนะคะ เปิดใจปล่อยให้มันเป็นไปตาม โฟลว์ ตามจังหวะของเรื่องราว อันนี้ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับทุกคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ก็เดี๋ยวขอดูหน่อยว่า แล้วแนวโน้มผลลัพธ์ของสถานการณ์นี้นะคะ สุดท้ายแล้วมันจะเป็นแบบไหนเนาะ แนวโน้มผลลัพธ์ Codependency นะคะ คือ อ่า คุณอาจจะแบบ ถ้าคุณเปิดใจเนาะ แล้วแบบความสัมพันธ์มันเกิดขึ้นเนี่ย คุณอาจจะตัวติดกันเลยก็ได้นะ เพราะว่าเคมีมันเข้ากันได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะบอกว่า you deserve love เพราะว่าคุณน่ะ คุณคู่ควรกับความรักที่ดี คุณคู่ควรกับความรักที่ใช่ คุณจะรู้สึกถูกรัก เพราะว่าอะไร เพราะว่าสิ่งต่างๆที่คุณผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับคนนี้ก็ตามที่จบไปแล้ว หรือระหว่างทางมันมีความสัมพันธ์เกิดขึ้นอีกกับคุณเนี่ย คือสิ่งที่คุณเผชิญหน้ามา คุณได้ผ่านการเรียนรู้เติบโตเปลี่ยนแปลงตัวเอง ที่จะเรียนรู้ที่จะรักตัวเองดูแลตัวเองทั้งภายนอกและภายใน เนี่ยแหละมันคือ เป็นตัวบอกว่าคุณคุ้มค่าที่จะได้รับรางวัลของความรัก ที่คุณรักตัวเอง แนวโน้มผลลัพธ์ของความสัมพันธ์นี้นะคะ Calling in your soulmate นะ แล้วก็ใต้สำรับนะคะเป็น flirt wedding โอเค เพราะว่าแนวโน้มของผลลัพธ์ของสถานการณ์นี้นะ พลังงานนี้เนี่ย คุณจะรู้สึกว่าคุณจะจูนกันได้มากยิ่งขึ้นนะ กับคนคนนี้ที่เข้ามานะคะ จะจูนกันได้มากยิ่งขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น จากที่ก่อนหน้านี้ไพ่บอกว่าจะมีการพูดคุยกันปรับจูนความเข้าใจกันนะคะ คุณจะเข้ากันได้ดี แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าความผูกพันอะไรบางอย่าง เคมีที่เคยเข้ากันได้ดีอะ มันก็ยังผูกพันกันอยู่ หรือยังเข้ากันได้ดีอยู่นะคะ เปรียบเสมือนแบบรู้สึกคุ้นเคยกันมานะ จากหน้าไพ่เนี่ยก็คือเหมือน เหมือนคุณได้เจอเนื้อคู่ของคุณนะ เปรียบเปรยว่ามันเป็นคนที่ใช่ ที่จังหวะเข้ากันอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ จะมีช่วงเวลาดี ๆ ของการหยอกล้อ การ flirt กัน แล้วก็มีแนวโน้มของทิศทางของการไปสู่การแต่งงาน การหมั้นหมายได้นะ อันนี้ก็ แต่มันอยู่ใต้สำรับนะ ก็อาจจะแบบใช้เวลานะคะ ใช้เวลาก่อนนะ อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วหรือทันที อืม ก็ในช่วงเวลานี้นะคะ สิ่งที่ไพ่บอกว่าให้คุณปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ ไม่ผูกตัวเองไว้กับคำพูดของใคร ความรู้สึกของใคร หรือการรอคอยใครนะคะ ดูแลตัวเองรักตัวเองให้อิสระกับตัวเองในชีวิตของเราเอง แล้วก็เมื่อมีการกลับเข้ามาไพ่บอกว่าให้เปิดใจและปล่อยไปตามโฟลว์ คุณสามารถที่จะเลือกได้อยู่แล้ว ว่าเมื่อไหร่ที่จะปิดประตู และถ้าเกิดบรรยากาศมันเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ก็ขอให้คุณแสดงออกถึงความรักออกไปนะ อย่าไปพยายามที่จะควบคุม หรือเล่นเกมสร้างภาพว่าแบบไม่ ไม่พูดความรู้สึกออกไปก่อนหรืออะไรแบบนี้นะ เพราะว่ามันเหมือนกับคุณเคยผ่านมาแล้วอะ มันก็น่าจะมีการเรียนรู้แหละเนาะว่า ถ้าเกิดมันจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราควรที่จะคุยกันยังไง ปรับจูนกันยังไง หรือสื่อสารความรู้สึกกันยังไงนะคะ ก็เป็นพลังงานนี้นะคะสำหรับ random นี้ ก็ขอให้เป็นพลังงานดีๆ ให้กับทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ